ปลาเขาท่อเมื่อละมั้ง ว้าวเอายกให้แน่ยกให้แน่ค่ะยกให้แน่ เออ ช่วยนะคะ
ไล่บ่
เอาใส่ดังเด้อพุ่นน่ะ
โอ้ยโซ่โซ่
เออเฮ้ยหนุ่มไว้ไล่ หนุ่มไว้ไล่หนุ่มไว้ไล่ พุ่นนะคะพุ่นนะคะ พุ่นน่ะอุ้ย สอนเด้อไอ้โหลไอ้เดวไอ้ อู้ตั้งแต่พุ่นละค่ะตั้งแต่พุ่นตีนบ้านลงมาฮอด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 พี่ฮอดพี่ พอได้กินได้โยโย่ ปลาปลาตองร้อยเป็นไล่ไล่เอารถตีเล็ก บกวดมาแต่ทั้งผุนน้ำน้ำ หากินสามสี่หาชีวิต หอยบางสั่งเด้อค่ะนี่เด้อบางสั่งบางสั่ง นี่ปลาตองหลายบ้างนี่ ปลาตองปลาขาวปลานี่แหละค่ะ ปลาตองแรกขึ้นหลายแถว ปลาน้ำคักป่านนี้บ่มองนี่นะ บ่มันสิขาดอยู่เบื้องนั่นเนาะ ส่วนรถในแอร์พวกนั้นหลายให้ มิตรปะตองบ่ อืม ปะตองปะตอง เอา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 เลยได้แอร์ระวังโอ๊ย เอาเอาเร็วๆ นั่นละเอา เอาระวังเอาเอาให้ได้เลยเอาให้ได้เอาให้ได้ อยู่บ่อยู่บ่ ว้าว ว้ เอาใส่ เอาใส่เอาใส่บัดนี้ ถามหมูก็ได้แอ เอาอีกเออเทียมของเพิ่นตัวนี้ เทียมเพิ่นตัวนี้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ หัวหน้านำทีม ส่วนกำลังเอาปลาไปไว้นี่โอ้เลี้ยงหาปลานี่คักๆหัวหน้าผู้นี้